พังไม่กลัว กลัวไม่แรงอยู่แล้ว
วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วกับทางอู่เอ็มตีนระเบิด แต่วันนี้เราอะมีเซอร์ไพรส์เอ่อเซอร์ไพรส์ในที่นี้ก็คือว่าวันนี้เรามีนัดจะไปไหนกัน เดี๋ยวรอชมได้เลยว่าเราจะไปไหนกัน แบบว่าแปลกใหม่ไม่เหมือนใครแน่นอน สเต็ปนี้แบบนี้เพื่องานวันนี้โดยเฉพาะเพื่อว่าจะไม่ทำให้เพื่อนๆพี่ๆผิดหวังเลย รถอีกคันในการที่จะไปลงแข่งในสนามของวันนี้ วันนี้ก็ทำการเตรียมความพร้อมไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว คือคันนี้ก็จะเป็นความหวังของหมู่บ้านอีกเช่นกัน เพราะว่านี่ก็จะเป็นในสไตล์หกล้อดำแต่เป็นเครื่องหกสูบวันนี้เราจะได้เห็นกันในสนามแน่นอนค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะพร้อมเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันในสนามในตอนต่อไปได้เลย วันนี้รถเยอะแล้วก็รถสวยๆวันนี้เรามาในงาน Truck Fest เอ่อมาในนาม อู เอ็ม ตีนระเบิด วันนี้ทาง อู เอ็ม ตีนระเบิดจะมาสร้างสีสันให้กับงานนี้ คนที่ติดตาม เอฟ ซี ที่ติดตามน่าจะรู้ดีว่าสีสันของงานเนี้ยของทาง อู เอ็ม อ่ะเป็นยังไงบอกได้เลยว่าซีดแน่นอน เอ โอ แปด อี กับเครื่อง หก พี เค คอมมอนเร็ว เป็นรถดำทั้งคู่นะคะ วันนี้เราได้จะได้เห็นเวลากัน เดี๋ยวเรารอไปชมกันเลยว่าวันนี้เวลารถสองคันนี้วิ่งเท่าไหร่ ไปเลย เออสองคันนี้เป็นตัวจี๊ดของเรามากคือเปรี้ยวทั้งคู่เลย แล้วก็สุดจริงๆ วันนี้เราได้เห็นเวลาแล้วทั้งสองคันเลยได้ สิบสามจุด
ระบบไฟโอเคนะครับทีมงาน
หนึ่งหกกับสิบสามจุดแปดเก้าสอง
โอเคระบบไฟโอเคเรียบร้อย
นะคะได้เห็นเวลากันแล้ว ในรุ่น
เราเช็คระบบไฟให้เรียบร้อย
หกล้อดำเป็นเครื่องคอมมอนเร็วหก สูบ แล้วได้เห็นเวลากันแล้ว สิบสาม วินาที
เราทีมงาน
รักสิบล้อต้องรอสิบโมงแม่คิ้วกงละขวัญใจสิบล้อ รักจริงต้องอดใจรอถ้ารักสิบล้อต้องรอสิบโมง ขวัญเอ๋ยนงเยาเจ้าคงเงา ดวงแดโอ้ขวัญแม่คงนอนคลุมโปลงเจ้ากอดหมอนข้างเคียงใจพี่กอดพวงมาลัยหลับตาไม่ลง ชนแหลกถ้าพี่คืนหลับไม่ตายก็คงยับก็โดนจับเข้า
หลังจากที่เราพักทานข้าวกันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เดินชมบรรยากาศภายในงานเรียบร้อยแล้ว
ใช่ มีการซ้อมไหมครับไม่มีซ้อมกันเลย ต่อให้ไม่ซ้อมก็มั่นใจ ไม่มั่นใจเลยต่อให้มันมั่นใจก็ไม่มั่นใจนิดเดียวเยอะ
วันนี้ก็จะมาถึงใน คู่หยุดโลกของ รอบเย็นอย่างนี้แล้วก็คือว่ามีคู่หยุดโลกคือคู่นี้
ต่อให้เยอะยังไงก็เอาอยู่ไม่อยู่
ขับโดยพี่แอนเตอร์กับพี่โจ
ยังไม่ขับเลยช่วงนี้
แล้วเราจะมาแข่งกันว่า
ตอนนี้เรายังแข่งไม่ได้นะฮะเพราะอะไรครับ
ใครจะเป็นผู้ชนะแล้วก็มีทางอู่เอ็มตีนระเบิด
คนวิ่งตัดไฟ อ๋อ
ร่วมสนุกในครั้งนี้ด้วย ตัดสินเลย
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับเดี๋ยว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  ขยับอีกขยับอีก พร้อมไหมครับพี่ พร้อมครับพี่โก้พร้อมครับ
พร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อมครับ ดูสัญญาณไฟ
ดูสัญญาณไฟเร็ว
พร้อมครับพี่
สำหรับเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่รอคอยกันมาเลยทีเดียวสำหรับเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คู่ที่แบบมันมากเป็นคู่พี่นาริศกับเด็กพระนคร
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองไปดูกันได้เลยว่าความมันอาจจะยากเยอะสักแค่ไหน
เดี๋ยวใจเย็นครับ
ไปชมกันได้เลย
เอาแล้ว โอเค เอาแล้วครับ
โหคือแบบมันมากอะ ดูเวลาดูเวลาดูเวลานี้เราก็เดินทางมาถึงในช่วงเวลาที่เมามันที่สุดในตอนนี้ก็คือว่าวันนี้จะมี เอ่อผลงานจากทางอู่หลังจากที่เรานั้นเหน็ดเหนื่อยกันมาที่แบบว่าเตรียมงานบู๊งานเพื่อมาโชว์ในงานนี้เลย ตอนนี้ก็กำลังเป็นผู้แข่งขันจากทางอู่เรากับพี่นาริศสายเจ็ดโอเค ก็ แบกเลย รอบนี้น่าจะแบกแบกน้ำหนักกับเอ่อกับน่าจะเป็นสิบล้อเดี๋ยวเรารอชมกันที่เอ็มเป็นคนขับเอง
ย้ำอีกทีครับ เอ็มตีระเบิด ยู เอ ครับ
อ้าวเอ็มตีระเบิดยูเอ
นาวินสายเจ็ดย้ำอีกทีครับ เอ็มตีระเบิด
อ่า
ยู เอ ครับเอาครับใครจะเข้าเส้นก่อนกัน
เอ่อนี่เป็นการตัดสินวิ่งกันในสองในสามเอ่อชนะสองในสามเท่านั้น คือตัดสินเลย เดี๋ยวรอดู เอ็ม ยู track track A นะที่ไฟวิ่งวิ่งนั่นเออที่ไฟวิ่งวิ่ง อ่าไฟแดงวิ่งวิ่ง
เข้าไฟค่ะ
นั่นเลยให้เห็นสัญญาณว่าเป็น track M
ไฟสองดวงนะคะ
เอายัง
ไฟสองดวงนะคะ
คุณพร้อมแล้วหรือยัง
เดี๋ยวค่ะ
คุณพร้อมแล้วหรือยัง
แท็กเอค่ะเข้าไฟค่ะ
track A พร้อมยัง
เดี๋ยวค่ะ แท็กเอค่ะ
เกม เอาไปแล้วเอาเอ็มออกแล้ว
อ้า ว เอาสองค่ะ
เอาเอาอะไรอ่ะเอาเอ็มไปแล้ว
คู่ มันต้องตายอยู่แล้วแหละเขายิงคู่เลย มัน
รอชมใน
นรกจะแดกหัวก็วะ
track ต่อไปเพราะว่า track เมื่อกี้ฟาว
ฉายาอะไรนะคะฉายาอะไรนะคะ
อ่าเดี๋ยวรอชมเลย
กรรมการบริหาร
มีพร้อมนะคะ
เอ็มตีระเบิดต้องชิงไฟให้ได้เหมือนรอบเมื่อสักครู่ครับรับรองได้เปรียบ
ไฟต้องเข้าสองดวงนะคะ ช่างนรินทร์คะใส่เจ็ดค่ะเข้าไฟค่ะอ่า
เดินหน้า
รักสิบล้อต้องรอสิบโมง
รถคันนี้ทำอะไรมั่งรถ
แม่คิ้ว
คุณจะนั่ง
คันนี้เป็นเครื่องเอ่อ
โก่งละควันใจสิบล้อ
เจโอ เจ โอ แปดเอ่อ เจโอแปดเป็นเครื่อง
มันจะเลอะนะฮะ
common rail สองร้อยสี่สิบแรง
มาบ่อยนะคะ
เจ โอแปด เนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่แบบว่าค่อนข้างจะเป็นเครื่อง
ผมได้ยินเขาเล่ามา
torque อ่าจะเป็นเครื่อง
คุณต้องพูดให้คนดูเห็นภาพ
torque คือกำลังมันจะค่อนข้างดีอ่าไหล
เอาแล้วครับ
ไหลเนี่ยก็คือโอเคเลย
จราจรกูวางแผนอีกแล้ว
ไหลดี ก็มีอ่าคันนี้มีวางเซตเทอร์โบ
กรรมการบริหารบริษัทกตีครับคุณพิเชษไกรทอง
ระบบหัวฉีดระบบน้ำมัน แล้วก็มีกล่องพ่วงดันยกของโปรสปีดด้วยในสเต็ปรถคันนี้
วางกลวยครับ
วันนี้ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายกันแล้วก็คือคู่นี้จะเป็นคู่สุดท้ายคู่ปิดงานเลยเป็นผลงานจากทางอู่เอ็มตีระเบิดก็จะเป็น track A สีเขียวเป็นรถเสียฉาขี้ไก่แล้วก็ track ที่สองเป็นรถของพี่ม่อนอ่าวันนี้เราจะได้มาแข่ง
แท็กเคลียร์ครับแท็กเคลียร์เทพ
มาแข่งกันแบบว่าเพื่อความสนุกสนานเพื่อความมันอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเรารอไปดูความเตรียมพร้อมกันดีว่าพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมที่จะลุ้นไปด้วยกันหรือยังใจเต้นแบบรัวๆเลยเอาพร้อม
พร้อม
เอพร้อมนะคะ
เอพร้อมไหม
เดินหน้าหน่อยครับ
บีพร้อมนะคะ
ของเราฝั่งเขียวของเราฝั่งเขียว
ฮีโน่ขาวเดินหน้านิดนึง
อ่าของเราฝั่งเขียวฝั่งเขียว
นิดเดียวเบาๆ พอ
พอค่ะ
พอนะเบิ้ลเครื่องรอนะเหยียบคลัตช์รอนะพร้อมนะพร้อมนะไฟมา
ไปมา ไปมา
ไป
เอาไปแล้วเอาเสียชาที่ใกล้ไปเลย ไปกบมาละ ขับโดยกบมาละเป็นไง track แรกก็เป็นการเปิดงานที่ดีก็คือชนะไปแล้วในการ
สิบสองกว่าครับ
ใน track แรกเป็นการเปิดงานที่แบบโอ้โห
กับสิบห้า
เอามันแล้วก็เป็นต่อไปแล้วหนึ่งตอนนี้เป็นต่อไปแล้วหนึ่งเราชนะไปใน run แรกแล้ว run แรกเราชนะไปแล้วเดี๋ยวเราชม run ที่สองกันเลยเสียช้างขี้ไก่เช่นเดิมรถสีเขียวสีเขียวจำไว้นะสีเขียวไปรอชมดิว่ารถอ่ะ
ตำรวจเขาไม่ให้เราต่อย เขาเขาพี่พี่ตำรวจมีแล้วหัวแล้วครับ
พร้อมหรือยังจะชนะ
คู่นี้คู่สุดท้ายนะครับแต่กิจกรรมในงานยังไม่จบสำหรับ
ขาดร้อยอีกก็คือต้องสองแท็กรวด อ่าเดี๋ยวเรารอชม
จี ที Truck Fest นะครับ
ค่ะ
ยังมี วงดนตรี อีกหนึ่งรอบ นะครับจากวงวานอนนะครับอีกหนึ่งรอบเป็นรอบสุดท้ายแบบทิ้งทิ้งทวนยาวๆกับเพลงสนุก
พร้อมพร้อม
อ่า
อ้าวเรานำไปอีกแล้วอะเอาไปไงแล้วไปเด้ไปเด้ นี่เป็นการชนะที่แบบว่าสองแท็กรวดแบบทิ้งแบบห่างมาก
สิบสองห้าครับสำหรับปีกับสี่เก้าหนึ่งเก้าในแข่งเลยครับ
อ่าสิบสองห้า กับ กับเวลาสิบสองห้ากับสิบสี่เก้าคือห่างกันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
เรียบร้อยครับคู่สุดท้าย
เยอะอยู่เหมือนกันเรียบร้อยคู่สุดท้ายคือเอ็มมาชนะไปสอง track รวดเลยวอเอเอวอเอเอนะเป็นไงอ่าเราชนะสอง track รวดแต่เรารอเราชมกันว่ารถคันนี้ทำอะไรกับทางอู่เราไปบ้างเออจัดเต็มเหมือนกันพลีชีพเพื่องานนี้เลยเราเหน็ดเหนื่อยกันมา
สำหรับ งาน Truck Fest จี ที Truck Fest ในครั้งนี้นะครับ ในวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนคือวันนี้ที่สนาม มิตรผลสเตเดียมจังหวัดราชบุรีครับท่านผู้ชมครับยัง กิจกรรมยังไม่จบแต่กิจกรรมการแข่งขันรถยนต์จบแล้ว
หลายวันมากเพื่อแบบ
แต่เดี๋ยวจะมีกิจกรรมจากวงวานอนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วย
งานนี้ก็เราเนี่ย ก็จะทำการปิดคลิปตรงนี้เลยเราก็จะขอขอบคุณ
นะครับทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ยางจีที
ทีมงานทางเอ็ก โอแล้วก็ทีมงานทางเฟซให้เราได้มาร่วมสนุกแล้วก็สร้างสีสันแล้วก็
เอ็กซ์โอ Auto Sport ครับผลิตภัณฑ์ตองสาม ไซเคิลไฮมาร์ค
ให้ได้สร้างชื่อเสียงกันเป็นที่รู้จักกันไปอีกหนึ่งวันอ่าเป็นอีกหนึ่งวันเดี๋ยวเรารอชมในคลิปต่อไปได้เลยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในในรถเสียชากันว่า
พีซีวาย เซเว่นไฮ รันสต็อป แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสิงห์รถบรรทุกทุกท่านนะครับที่นำรถมาโชว์ในงานนี้นะครับและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วย
ทำอะไรไปบ้างวันนี้อู่เราเนี่ยทำเวลาได้ดีที่สุดคือ
นะครับไอ้ก็
สิบเอ็ดห้า สิบเอ็ดห้า วันนี้เวลาที่ดีที่สุดในทางอู่เรา
เราหมดเวลาลงเท่านี้นะครับ
ก็ฝากผลงานไว้ด้วยกับทางอู่เอ็มตีนระเบิดถ้าใครสนใจก็สามารถทักสอบถามได้
เราสองคนพิธีกรจาไดเจริญขอตัวลาไปด้วย นะครับ
หาแล้วความ
ในทุกๆช่องทางเลยก็พร้อมที่ยินดีจะมาตอบให้
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณสิงห์รถบรรทุกด้วยออกจากสนาม
ใครชอบความเร็วใครชอบความแรงใครชอบความสวยใครชอบงานเนียนมาเลยเราพร้อมที่จะจัดให้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
งดใช้เสียงนะครับ ผมขอเลยเพราะว่า ผมสัญญากับพี่ทหารเขาไว้ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะจับให้
ก็
ได้นะครับ
เออ
ถ้าพี่สิงห์รถบรรทุกที่มาในงานนี้อยากให้พวกเราจัดในครั้งหน้าอีก
ไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
นะครับก็รบกวนพี่อย่าบีบแตรนะครับอย่าบีบแตรนะครับฝากพี่เอาไว้ด้วย